ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องครับ เพื่อไม่ให้เป็นการขัดช่วง นะเนาะ បានអុយទំពាកណោះ យ៉ាងក៏យ៉ាងឆ្ងាញ់ អូ ឆ្ងាញ់ នេះ នេះសដាននេះ ម៉ែក៏បានសដានទៀត ถ้าแต่ตุ้มตะยิงเด้อ
สนั่นหมด
เนาะ สมัยពីដើមមិញគេទៅបកបាត់ ឆ្ងាញ់ អូ ឆ្ងាញ់
ไอเนี่ย
ใส่อะไรเอ่ย
สนั่น
ใส่สนั่น
ใช่
ใช่ สมัยแต่ก่อนก็คนโบราณเขาอย่างนั้นแหละเนาะ มีวิธีเลี้ยงลูก มีวิธีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ 10-20 คนเนี่ย โอ้ ยอมเลย เฉพาะคุณยายนี่ 12-13 คนน่ะ ลูกอะ เลี้ยงรอดทุกคนนะ แต่ทุกวันนี้ลูกหนึ่งลูกสองไปไม่รอดแล้ว
แค่ลูก เอามาให้ตากับยายเลี้ยง
ยายผมมาเก้าคนน่ะ ลูกอะ โอ้โห ยอดเลยอะ เนี่ยเก่งนะ คนสมัยแต่ก่อนนะ
ใช่
นี่มันละ 5 บาท อันนี้ก็เรียกว่าผัก
ผักแพวค่ะ
ผักแพรว ปลูกเองเหรอ
แพรว ไม่ รับมา
เอารับเข้ามาอีก
ไม่เป็นหรอก
ปลูกไม่ขึ้น ร้านพี่แอนเนี่ยคุณผู้ชม ผักแพรว อีสานบางพื้นที่ก็เรียกผักไผ่หรือ แล้วแต่จะเรียกกันนะ
ถ้าภาษาเขมรก็กระสังตุ้มพุง
ฮะ
กระสัง
กระสัง
กระสังตุ้มพุง
กระสังตุ้มหุม
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ไปกินน้ำพริกกินอะไรได้ นี่คุณผู้ชม มี
แหนมเนือง แหนมเนือง
อ๋อ แหนมเนืองก็ได้นะฮะ มันก็จะออกแบบกลิ่นแบบเฉพาะมันนะ ฉุนๆ
ใช่ แต่ถ้าไปกิน มันจะไม่มีกลิ่น
ฮะ
มันจะตัดรสเหมือนใบชะพลูอะ เรากินกับยำกับอะไรมันก็จะไม่
อ๋อ เป็นเช่นนั้นคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่ร้านพี่แอนมีขายครับ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ร้านอาเมะนาก็มีขายเหมือนกัน กุยกอบะ ก็โดย เพราะอะไรจะมือแสะเบอร์เลย นี่ และนี่คือขนมจะกะนานหรือขนมใบบัว ฝักบัว นี่ฮะ แม่นากันลวกหน่อไตร แล้วก็มีขนมกรวย แล้วก็มีขนมกันเตรียมด้วยนะจ๊ะ ตลาดสดเมืองสุรินทร์มีให้กินกันอย่างนี้ คุณผู้ชมก็มาอุดหนุนกันได้ แล้วก็มีในส่วนของมังคุดกิโลละ 25 บาท นี่มังคุดโลละ 25 บาทนะครับ มีโกรยด้วยนะฮะ นี่ครับ คุณผู้ชมครับ มีโกรยมีอะไรเนี่ยนะครับ เป็นแพ็คเป็นอย่างนี้เลยเนาะนะครับ คุณผู้ชมก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ กันแบบนี้ กระเทียมหอมแดงนะครับ ข้างในก็มีในส่วนของผลไม้นะครับ ชาขแมฮาตาเพลเชอร์ นี่บาท นี่ลองกองเหรอ นี่ลองกองนะ กิโลละ 20 บาท นี่ นี่ เดี๋ยวให้ผมโลหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวมาเอา แถมให้ด้วยเด้อ นะ แถมกิ่งก้านไปด้วย บาท ตะเปียแต่มันระวังตะเปียดะสเลอะดะสะเดกะดะเต้า แถมสเลอะแถมโอย นี่ โอ้ นี่แม่แกกำลังอยู่ในช่วงของอารมณ์ดี วันอาทิตย์วันพักผ่อนนะฮะ นี่ร้านคนสวย นี่ โอ้ ผลไม้เยอะแยะเลย นี่ฮะ คนสวย คนสวย ร้านนี้คนสวย คุณผู้ชมนะฮะนี่ สวยงามเลยอันนี้อินทผลัมเลยถุงหนึ่ง นี่มังคุดคุณผู้ชมขายดีเงาะโรงเรียนจ้ะเงาะโรงเรียนลำไยกิโลละ40 บาทนะครับนี่มีสละ3 โลร้อยนะครับองุ่นก็มีองุ่นแดง คุณผู้ชมมาดูนี่ร้านคุณยายครับเนี่ย นั่งขายกันอย่างนี้เลยนะครับนี่มะกรูด เป็นจานเป็นจานเป็นอะไรกันอย่างนี้ นะครับยาวไปถึงนู้นนะคุณผู้ชมยาวไปถึงนู้นนะครับให้คุณผู้ชมดูถึงโซนนี้แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวจะเดินกลับละ นะฮะนี่ผักออร์แกนิกครับคุณผู้ชมทางนี้ นะครับโอ้มีทุเรียนด้วยเหรอวันนี้โอ้นี่ทุเรียน <laughs> ทุเรียนบ้าน ทุเรียนพันธุ์นี้ยางจะเยอะหน่อยเวลาตัดต้องมีดต้องคมด้วยนี่ฮะนี่ผัก ชะอมต่างๆคุณผู้ชมโอ้ดูนี่ นี่ผักบุ้งต่างๆเลยนะเนี่ย ครบเลยมีผักแหวนด้วยแม่ค้าขายของด้วยจ้านี่ ดับบาทกระเปียกกระเปียงบาทดับบาทเยอะแยะมากมายเลย นี่กินเหลือกินเหลือ นี่ทางนี้ โอ้ เนี่ยผักสวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมผัก ในครัวสลอก็เมียนกรุบเกรึงกรุบ ขาดเกรึงก็หมดตลาดเมียนเกรึงกรุบ นี่ เห็นไหมฮะ หน่อไม้ เป็นถุงๆอย่างนี้เลย สะดวกสบายอันนี้ก็ มะม่วง มะม่วงมะม่วงมะม่วงนี่อันนี้คือ อานาร์ นี่กิโลละ60 บาทได้ไหม เยอะแยะมากมายกันแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยกันรายการพาคุณผู้ชมมาชมกับภาพตลาดสดเมืองสุรินทร์ช่วงของก่อนเที่ยงวันนี้ลมฝนน่าจะตกแหละ
มาแน่นอนค่ะ
นะ มาแน่นอนก็ รักษาตัวเอง
แต่มันใกล้แล้วใกล้จะถึงเวลามันมาแล้ว
นะครับนี่
ยังเหรอคะ
ครับนี่เดี๋ยวผมเอา ลองกรองสักโลหนึ่งนะครับนี่ร้านอาเม
ลองกองค่ะ
เกได้ออกช่องของเรียสาธรด้วยนี่ฮะ
ค่ะ
นี่จรันดองบัตรนี่จะคุ้นหน้าคุ้นตาอาเมะแกอยู่
<laughs> แม่อวยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แม่อวยขอบคุณมากครับนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
พาคุณผู้ชมเดินกลับนะครับคุณผู้ชมนะเดินย้อนกลับ จับเต้นจับสไลเดอร์แต่ขยัลหมกพลัง จับเต้นจับสไล โอ้ขยัลโมจะดับมะ นี่จ้ะ
ไปไหนกันนะกันนะกระตระเตร
ไป ตลาดสดเมืองสุรินทร์ ช่องนอกเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กำลังใจทุกคลิปนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ไม้กวาดของคุณพี่นี่ไม้กวาด อันนี้ไม้กวาดทำมาจากอันนั้นไม่ใช่เหรอ ทำมาจากตาล
จ้า
โอ้นี่งานฝีมือชัดๆเลยคุณผู้ชม งานฝีมือ งานฝีมือ มวยประมาณเจ
50 บาท
อันละ50 บาทคุณผู้ชมนะ ใช้ดีเนี่ยนี่คือทำมาจากต้นตาลนะ
จ้า
นี่ต้นตาลก้านมันเอามาทุบๆๆแล้วเป็นไม้กวาดอย่างเงี้ยใช้ทนคุณผู้ชมนี่ นะฮะมีที่ตลาดสุรินทร์นะฮะคุณผู้ชมมาก็มาซื้อได้เลยก็เป็นด้ามละ50 บาท สวยๆทั้งนั้นเลยเป็นงานฝีมือ นะครับ เป็นแบบนั้นนะฮะเอาก้านของ ตาลนะฮะทุบ พอทุบแล้วมันก็จะเป็นเส้นใหญ่ฮะ แล้วเอาเส้นใหญ่นั่นแหละมาตัด แล้วก็มาเรียงตัวกันก็เป็น ไม้กวาดนะคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมฮะเป็นไม้กวาด สวยๆคุณผู้ชมครับเป็นงานฝีมือนะ นี่ฮะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ก็พาคุณผู้ชมเดินกลับ ภาพจากตลาดสดเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจทุกคลิปมีคลิปให้ชมกันแบบนี้กันทุกวันเลยทีเดียวจนกว่าท่านจะเบื่อผมก็นำเสนอไปเรื่อยๆ ท่านที่กดติดตามแล้วขอบพระคุณอย่างยิ่งครับขอให้ท่านเจริญด้วยหน้าที่การงานนะครับนะฮะ ทำมาค้าขายร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทองอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับช่องน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่าน ฝากไว้ด้วยกันละกันครับขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กด Subscribe ขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกคลิปด้วยครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีประเทศไทยครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ